แต่น้องมาจากกรุงเทพ
น้องมาจากกรุงเทพเหรอครับ
ใช่ค่ะบินลงมากินที่นี่เลย
อ๋อตั้งใจมากินยำเจ๊เบียร์นะตั้งใจมากินยำเจ๊เบียร์ครับ
จ้า มาสามครั้งแล้วเนี่ยเพิ่งเจอ
นั่งเครื่องมาเพื่อที่จะมากินยำเจ๊เบียร์
ต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กับช่อง Dummy Channel ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับพี่หมีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยครับ
อ้าวตายค่ะ ว่าแล้วอยู่ความใส่ไทยเนี่ยพี่หมีหนังหนา
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ๊เบียร์จะทำอะไรดีๆขนาดนี้ได้นะ
เกลียดพี่หมี
สวัสดีครับ Dummy Channel ครับผม คลิปนี้นะครับอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์ คนละยำตลาดซิตี้ ซอยมหาราช 12 อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับผม
ไม่ต้องเขียนแล้วกัน
บรรยากาศนะ
ทำน้ำยำแล้วก็แยกผักหนึ่งชุดจบปึ้งถูกไหม
ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> จบปิ๊งเลย มาน้องมา อย่างนี้นะ
เนี่ยแตกมาแล้วไง เดินไปเดินมาไปเจอถุงเท้า
อ่ะไปเจมัดแล้วก็ผักหนึ่งชุด
น่าได้คนละคู่ไอ้กี้
น้ำยำ4ถุงปลาร้าหมดเลย ให้ข้างในบ้านก่อนผีขอโทษค่ะ
มาตามเนาะ
วินาทีที่ 30
เท่าไหร่เอ่ยอันนี้
40ค่ะ
เนี่ยตอนนั้นยาว
พี่เอกไปตัดผมแล้วโว้ยทุกคนไม่ได้ตัดอย่างเดียวโกนแม่งเลยพี่เอกบอก
เอาเจ๊เบียร์น้ำยำอย่างเงี้ยถุงเท่าไหร่อ่ะ
ไหนคะ30จ้ะ
ถุงละ30 บาทครับน้ำยำนะ
เนี่ยค่ะมันต้องสามอย่าง
อ่ะ ครับผมลูกค้า
กลับบ้านนะคะ เขียนชื่อพี่แป๋ว
เห็นไหมพี่เอกไทยพี่เอกว่าตัดผมแล้วครับหน้าดูเป็นมนุษย์ขึ้นนะคะ ดูเป็นมนุษย์มนาขึ้นนะคะ
แป๋ว
อ่ะ
เป็นราคาทำน้ำยำให้อยู่
เราไม่มีถุงใหญ่ใช่ไหม
ไป
พี่เอกเอาไว้ไหน
น้ำยำถุงละ30นะ
ตักให้อ่ะ
ครับผมครับผมสักครู่เดียวเจแป๊บนึง เจยังไม่ต้องเปิดเพลงนะ ทุกคนต้องทำยำอะไรไหมเนี่ย
อันนี้ข้างในว่าเหรอ
กลับบ้านไม่ได้
ขอหัวใจรัวๆให้กับบ่าวเอกนะคะให้กับล่วงเอกหน่อยค่ะ
รวมทะเลกลับบ้านเดีย ไม่มี
เอามาปากปิ้นแล้วเราก็ไม่เข็ดเนาะสั่งเรื่อยสั่งเรื่อย ปิ้นน่ะไม่กลัวนะจ๊ะอย่ามา แต่วันนี้รสชาติฉ่ำมากเลยใช่ไหม ฉ่ำแบบยอมไม่ได้ใช่ไหม
น้ำโค้กขวดหนึ่งน้ำเปล่าไม่เอาแล้วเก๊กฮวยขวดแก้วหนึ่ง
455
เก๊กฮวยนะ
455
พี่นี่อ่อนยับนี่ขึ้นรถกันนะ 4 5 ฮะ
54
อ๋อ 4 5 5
เจ๊
ไอ้
ขอตังค์หน่อย500เสริมนม
พายุเข้ากระบี่พี่เอกตัดผม
ไปแล้วนะเจ๊
โอ้ขอบคุณมากค่ะลูกค้าขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้าซ้ำเรื่อยเลยยำสวัสดีค่ะแวะก่อนจ้าซ้ายขวาหน้าหลังค่ะ
ข้างในว่างค่ะ
เดี๋ยวกำลังนึกอยู่
อ้าวทัพพีกูหายเอาอยู่นี่
จม
รวมอยู่ไหนรวมกินไหนเนี่ย
ลงใส่ถุง ของพี่นันค่ะ พี่นันอยู่ไหนคะ พี่นันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้ามีโต๊ะนั่งเปล่า
ไป
แล้วก็ม้าแข่งกุ้ง
ม้าแข่งกุ้ง
300ค่ะรวมทะเล
นี่ค่ะ
พี่นันนะคะ
จ้า
ค่ะ
โอ้เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งมา
นี่นะ300
2 ขวดน้ำเปล่ามา2 ขวดเลย
ม้าแข่งกุ้งกลับบ้าน
ใส่นี่เหรอ
ใช่เทในกระมังนั่นเลย
สีส้มๆอะไรอ่ะ
ไหนอะ
สีส้มๆอ่ะ
ไข่มัน
ไม่ใช่แครอทอ่ะ จานนั้นอ่ะ
พี่หมีเดี๋ยวจะมึงว่าอันนี้กินไหน
กลับบ้าน
ใส่กี่ขวดแล้วเนี่ย
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ค่ะลูกค้า
ครับออเดอร์นั่นนี่ครับ
แล้วก็ยำรวมใส่ถุงมาข้างใน
ยำรวมใส่ถุงใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวเรามาล้วงสูตรลับเจ๊เบียร์นะครับ
ก็ของพี่เขามีอะไรอีกอะใบหนึ่งอะ
ปุ๊ขอน้ำอีกขวดหนึ่ง ปุ๊เอาน้ำเปล่าอีกขวดหนึ่ง
นี่ใช้พริกอะไรครับ
ไม่บอกค่ะ
อ้าวเหรอ ไม่น่าถามเลย ลืมไป
นะคะจ้า
เมื่อย ให้มันเร็วๆหน่อยถ้ามันละเอียดเกินลูกค้าตาย ตายห่าแน่เลยลูกค้านี่
เอา ให้สองเลย
ความหนาแน่น
นี่คือการผสมพริกนะครับ
อันนี้
อันนี้รวมเลยกลับบ้านเนี่ยอันนั้นพี่นัน
อ๋อพี่แป๋ว
เออพี่แป๋ว
สวัสดีค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วอยู่ไหนอะ
เก็บมาเอา
แวะก่อนได้ค่ะ
น้อยนะ ก็ยำรวม ก็สี่
วันนี้เจ๊เบียร์มี power bank ของตัวเองครับ
ใส่ถุงใช่ไหมคะ แป๊บนึงนะคะ
นี่ยำอะไรนี่
ยำรวมใส่ถุง
ยำอะไร
180 500 600 1,200นะเว้ยปุ๊
ยำรวมใส่ถุงใช่ไหม
ก็อันนี้120 แต่
ร้อยเดียว
อันนี้ร้อยปูมา 100เดียวเหรอ
ร้อยเดียวค่ะ180 80 80
วันนี้ปูม้าตัวเล็กไงต้อง100 เดียว
อะไรยำรวมอ่ะ
ไม่ปูม้า
เมื่อ กี้มัน20นะเลยเป็น1,200อ๋อนึกว่า
ตัวเล็ก
แล้ว เอา เจ็บปวดมาก
เหรอ ปวดยันทวารเลย
ของลูกค้าอันนี้บินใหม่
ใหม่
ไข่แดงเค็มไม่มี ลูกค้าไข่แดงไม่มี
ไข่แดงไม่มีแซลมอนไม่มีนะคะ ไข่กุ้งก็ไม่มี
เอา
ปูมาเนาะปลาได้เผ็ดได้นะคะ
แวะก่อนค่ะลูกค้าแวะแล้วแวะอีกแวะซื้ออยู่นั่นแหละค่ะทั้งวันเลยค่ะโอเคไม่โกรธค่ะ
กูรับออเดอร์ลูกค้า
ไหน ค่ะ
พี่ค่ะ
เอา ปลาหมึกก็ได้ ปลาหมึกบวกยอ
เนาะ
อันนี้ยังสุกนะ แต่ว่าต้องยอดิบ
สุก โอเคอันนี้สุกเนาะ ทาได้เผ็ดได้นะคะ
อันนี้รวมกินไหน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ขอดูทีดิ
อันนี้ของพี่นันใช่ไหม
เออของพี่นู่นอ่ะโต๊ะสุดท้ายที่1,180อ่ะ โต๊ะพี่นี่ใช่ไหมโต๊ะสุดท้ายที่
ใช่ พี่มีน้ำกี่ขวด
ได้
เก๊กฮวยสาม
น้ำโค้กขวดนึงแล้วก็น้ำเปล่าขวดนึง
1,265
เจ๊ขอไม่เราซื้อ
หอยแครงกลับบ้าน
คุณแม่ที่จ่ายค่าขนมมะม่วงแล้วครับ นี่ตังค์
ไปแค่กลับบ้านไหม
หอยแครงหนึ่งกุ้งสดหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
ขอน้ำมะนาวหนึ่งถุงมะนาวหมดแล้ว
เอาขนมไปขึ้นไปกินที่บ้านไหม แค่นั้นนะครับ คุณพี่ครับอันนี้ 30 30 20 80 บาท
ว้ายเสียว มึงเออ คุณเจเลี้ยงให้หนูน้อยดู
น้ำแข็งรับไหมครับ
พรุ่งนี้กลับซะแล้วพี่สาย
กลับวันนี้
กลับวันนี้เรากี่โมง
เนี่ยเดี๋ยวกลับแล้วเนี่ยประมาณ3-4 โมงบิน
เครื่องขึ้นกี่โมงนะ
ไปถึงสนามบินประมาณไม่เกิน4 โมงอะพี่หมี
อ๋อ
เท่าไหร่แล้วรถนะ
คือรถที่สนามบิน
รถเช่าสนามบินไง
1,265
แพงใช่ปะ
ลงไหนน้องทรายลงไหนนะ
ลงหนูลงดอนเมือง
สุวรรณภูมิอ๋อลงดอนเมือง
ใช่หนูเอารถจอดไว้ที่อมรี
หน้าจอแต่ในใจไม่แตกก็พอมุกบ้านนอกมาก
อันนี้จะไป วันหลังมาเที่ยวได้มาเว้ย
นะครับลูกค้าจากภูเก็ตนะครับ ลูกค้าจากภูเก็ต
เป็นบัวลอยนะครับ
15 1,200
อันนั้นไว้นั่นพี่
อ่ะต่อไปเมนูอะไรลูกค้า
ไม่เติมแล้ว
กุ้งสด
กุ้งสดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ล้าได้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้แถมนะครับ ดูนะครับบัวลอยนะครับ
ใส่พี่โจกลับเลยนะ
พี่หมีอยู่ยาวใช่ไหม
ยาว
พี่บีอยู่เป็นเดือน
ให้ลองชิมตรงนี้
มาทีนึงอยู่เป็นเดือน
โอ้
ปูม้าจ้า
เกลือ
ไข่หวาน
เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เจ๊เบียร์ป้ากลับก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
จ้านี่ขอไอ้ นี่หน่อย
bye bye หน่อยเร็วป้า bye bye หน่อยเร็วบอกเลยบอกกับแฟนคลับด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
บ๊ายบายค่ะ อร่อยนะคะอย่าลืมอย่ามานะคะ
อร่อยไหม อร่อยนะโอเคนะ
อย่าลืมอย่ามานะคะกิน
ต้องบอกอร่อยนะ
อย่าลืมอย่ามา
ไม่อร่อยแทงป้าแล้วนะ
อร่อยนะคะอย่าเชื่อ
ไหม
ป้าพูดตลกไปนะคะ
180
เอาไปเลย
เป็นยังไงคะตัวจริงแม่ค้าปากเป็นไงคะปากหมาเหมือนเดิมไหม
200
กันเองป้าชอบบอกตรงเจ๊เบียร์
ผีแม่มึง
260ค่ะเหลืออะไร
ป้าติดตามเธอตั้งแต่รถซาเล้งตรงนู้นนะนะ
ขอบคุณค่ะจนวันนี้สเล้งหนูขายไปแล้วป้า
หรอ แหมเอ็นดูตอนที่ว่าขับมาถึงเนี่ยแม่3 วัน 3 คืนจริงเหรอ
3 วัน 3 คืนไม่ได้นอนเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่ใช่ไหม
อ้าง
แม่ไปไหน
งเงย งเงยฮะ
แม่ไปไหน
แม่อยู่บ้านค่ะคุณป้า
นี่ครับคลิปนี้ครับ
พี่มัดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้ค่ะ น้องไม่แวะน้องก็กระไรอยู่นะลูก
ไข่แดงไม่มีนะ
ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า
ไข่แดงไม่มี
ทำไมทำกับสมหญิงแบบนี้
ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นไงบ้างครับ
เอาแต่ยำไข่แครงอย่างเดียวนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอถามป้าเหรอคะ
ยำไข่แครง
ครับ
อร่อยค่ะ ติดใจข้าวเหนียวมากกว่ามะม่วงค่ะ
แล้วดีได้กี่วันไม่รู้นี่
เรื่องของกู
เดี๋ยวนะค่ะ
มากนะครับ
จ้าจ้า เดี๋ยวป้าค่อยมาใหม่นะคะ
ครับผมขอบคุณมากเลย
ถ้าไม่อร่อยอย่างเงี้ยป้ามาบ่อยบ่อย
ไอ้ เมาไปเลย
ไอ้รถเราอยู่ไหน
เอากินจนลืมรถไปเลยจ้ะ อ่ะ
กระต่อด้วยหอยแครง3
หอยแครง3ถุงเนาะ
โอ้สามถุงรวดเลย
เจ๊ขาย้
โอ ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
รีบไปส่งไม่สายขึ้นเครื่อง
อะไรก็ไม่รู้
รีบตามพี่ไปใช่ไหม
เฮ้ยยามาขึ้นเครื่องได้ไหมวะ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอ ไม่
ได้ดิลูกค้าสั่งยำขึ้นเครื่องไปเยอะแยะ
เอาหรอ
ขึ้นได้ขึ้นได้
สั่งได้ ใครพี่สายอยู่แถวไหนวะ
สมุทรปราการ
ใครอยู่โซนสมุทรปราการอยากทานยำนะคะบอกได้เลยค่ะสั่งพี่สายไปเลยค่ะขึ้นได้เปล่าขึ้นได้
อ่ะ260
ได้ใส่กระเป๋ากางเกงไป
รับหิ้วนะเวลามา
เราบอกเลยว่า
อันไหนแล้วลูกค้าได้มายื่นไหมเมื่อกี้
สั่งได้ ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้กลับบ้าน
ปลาแข็งสาม
อันนี้เมื่อกี้ อันไหนลูกค้า
ยังไม่ยื่นเลยนะข้างในอ่ะ
เหรอ
เพลงทำเนี่ย
กำลังทำ
ถ้าใส่ข้าวโพดด้วยได้ไหม
ใส่ข้าวโพดกับมะม่วงให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวอันนี้ตังค์พอ
โน่น 260 บอกปุ๊บบอกเขาอ่ะ
โอ้ย เอามาเลย
ปุ๊บไอ้นี่มา
แพงค่ะ
เมื่อกี้หอยแครงไปหนึ่งใช่ไหมอันนี้สอง
จ้ะ ไข่ดำเค็มไม่มีค่ะ
ไข่ดำเค็ม นี่หอยแครงสาม
โต๊ะสาม
พี่อยู่มหาชัยส่งมาให้
ไม่เผ็ดนะครับ
ค่ะพี่
พี่สายสวัสดีค่ะนี่ก็มหาชัยเหมือนกัน
ใช่
มหาชัยส่งมหาชัยพี่สายค่ะคุณหนู
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนได้แล้วสวัสดีค่ะลูกค้าแวะก่อนจ้า ขอบคุณมากเลยพี่สายค่ะเบย์ยังไม่ได้ใส่ที แล้วอะไรอีก
หอยแครงจบแล้ว
นั่ง
ในบ้านนะกุ้งสดจ้ะ
นั่งใน
กุ้งสดนะกุ้งสดทานนี้เนาะ
จ้ะ กุ้งสดหนึ่งปูม้าหนึ่ง
สั่งได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้ไม่มีแซลมอนวันนี้ไม่มีไข่แดงเค็มไม่มีไข่เค็มไม่มีไข่กุ้งครับเพราะว่าลืมค่ะ
ไม่ใช่ของหมดใช่ไหม
โอเคเอาปลาร้า
นี่ไงใบอยู่นี่ ว่าหาใบหายไปไหนแล้วไปเก็บลูกค้าใหม่นะ โต๊ะสาม
โต๊ะสามเพิ่งมาเมื่อกี้นี้8 8 3 24 240ค่ะ
กุ้งไปจ้า
โต๊ะสามใช่ไหม
กุ้งหนึ่งแล้วก็ปูม้าหนึ่งใช่
กุ้งหนึ่งปูม้าหนึ่งกินนี่เนาะ
กลับบ้านนะคะเอาด้านนี้โอเค
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้ค่ะลูกค้าจ๋า อะไรดีคะเจเรียกลูกค้าด้วยค่ะ
เลือกโต๊ะเลยค่ะ ของพี่แป๋วค่ะ พี่แป๋ว200ค่ะ ขอบคุณค่ะ200นะคะ 240ค่ะ โอ้ที่เดินเข้าไปนั่นโต๊ะอะไรอ่ะ
โต๊ะสาม นี่ไง
คุณพี่ไม่กินดิบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจัดให้
ลูกค้า โอเค
ลูกค้ามียำอะไรบ้าง
มียำปูกุ้งเนี่ยปูกุ้งมี
มีปูกุ้งโอเค
ปูกุ้งอยู่
ที่ลูกค้าจะเอา
ไหนว่าโต๊ะไหน
สุกอ่ะ
เนี่ยโต๊ะแปดมีปูกุ้งเนี่ยแล้วก็ทำให้แกใหม่
โต๊ะแปดเพิ่งมาโอเคไม่เป็นไรนี่โต๊ะแปดให้ไป
อ่ะ และนี่คือเอาไปลวก
ที่เขาลวกปูกุ้งเหมือนกัน
ใช่ไหม
เออโอเค
ปูกุ้งนี่คือถุงเดียวกันหรือคนละ
อุ้ยปูของแกปูกุ้งแข็ง
ปูกุ้งแข็ง
นี่เบนจะต้องทำอะไรเอาใหม่
เอาปูกุ้งแข็งลวกเลยจบเดี๋ยว
ปูกุ้งแข็ง
อ่ะ
อันนี้แล้วอันนี้เดี๋ยวในบ้านจบเลย
โอเครู้เรื่อง อันนี้คือถุงเดียวกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ เมื่อกี้โต๊ะสามไปอย่างแล้วเนอะกุ้งสดใช่ป่ะผัดปูม้า
Oh my god ร้อนมากเลยอะ
โต๊ะไหนสุดนั้นมันโต๊ะอะไรอะโต๊ะแถวเนี้ย
แล้วเกลียดตรงไหมคะดัดจริตเนี่ย โอ้ย จอไม่คิดว่ามันจะร้อนอะไรขนาดนี้ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ตอนแรกฉันคิดว่ามันจะแค่อุ่นๆแต่พอจับไปโอ้ยมันร้อนมากมันทำให้มือฉันพุพองแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องรักษาอย่างไร ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการจับปูม้าลงบนมือฉันจะพุพองขนาดนี้โอ้ตายแล้วแย่จัง มันรู้สึกว่ามือฉันเป็นแผล ฉันต้องไปรักษาที่จิตเวช
เออใช่
เมื่อกี้โต๊ะสดโต๊ะสามโต๊ะอันนี้ไปอย่างหนึ่งแล้วอะ ผัดปูม้า
เสร็จแล้วค่ะยำวุ่นวาย
ปูม้าไม่เผ็ด
แล้วก็ปูม้าไม่เผ็ดอยู่ไหนอันนี้เอาไว้ให้คนอื่น
ไม่ไม่อันนี้เดี๋ยวโต๊ะแปดเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่โต๊ะนี้
อันนี้เขาไม่มีเค้กอันนี้มีเค้กอะไรอ่ะ โต๊ะแปดไม่มีเค้ก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
มันนั่งคีบเค้กเอาไว้นี่แหละแต่ก็มีคนมาสั่ง
นี้มาในท้องเรื่อง
ใส่ทาน
ปูม้าไม่เผ็ด
ยำปูม้า
นั่งคีบเค้กเลย
ไม่เผ็ดใช่ไหมโอเคหนึ่งโบ๊ะพอ กินนี่ใช่ไหม
ใช่โต๊ะสามจบมีสองรายการ
นี่
ไปโต๊ะสี่ต่อ
เนี่ยปุ๊บปุ๊บมึงดูไว้พี่ก็ทำไง กูก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงอ่ะกูงง
ไม่ต้องทำอะไรเลยง่วงจะตายแล้วนี่ยาสามเม็ดนี่
เอานี่
โต๊ะสาม
หาพี่เอกเยี่ยมนะ
ไปไหน
พี่เอกไม่ไปแล้ววันนี้
กับบรรยากาศร้านเจ๊เบียร์ คนละยำนะครับ ตลาดซิตี้นะครับซอยมหาราช 12 อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ฝากเพื่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Dummy Channel นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ไม่แปลกมาก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ตั้งใจมากินยำเจ๊เบียร์ครับ
จ้า มาสามครั้งแล้วเนี่ยเพิ่งเจอ
แต่น้องมาจากกรุงเทพ
น้องมาจากกรุงเทพเหรอครับ
ใช่ค่ะบินลงมากินที่นี่เลย
โอ้ตั้งใจมากินยำเจ๊เบียร์นะ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยครับ
อ้าวตายห่า
ว่าแล้วต้องอยู่ปั๊มใส่ไทย
เฮ้ย เนี่ยพี่หมีหนังหนา
ไม่น่าเชื่อครับว่าเจ๊เบียร์จะทำอะไรดีๆขนาดนี้ได้นะครับ
เนี่ยกูเกลียดพี่หมีอย่างนี้
<laughs>